โอ้โห สงสัยจะเอาให้ได้เลยนะครับเพราะล่าสุดนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตของเขมรได้มีการออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่าเตรียมจะยื่นยูเนสโกว่าจะขอเป็นเจ้าของร่วมประเพณีสงกรานต์ร่วมกับไทยซะอย่างนั้น ก็กราบสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะมาพบกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดคุยกับทุกๆคนเกี่ยวกับเรื่องราวที่มันเป็นประเด็นมาตั้งแต่ 2 วันที่ผ่านมาแล้วนะครับเพียงแต่วันนั้นเนี่ยกำลังสับสนเกี่ยวกับข้อมูลอยู่นะครับเนื่องจากว่าสื่อไทยกับสื่อทางเขมรเนี่ยรายงานข่าวไม่ค่อยจะเหมือนกันนะโดยทางสื่อไทยนะครับหลักๆจะรายงานว่านายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตของเขมรเตรียมที่จะยื่นขอขึ้นมรดกโลกกับยูเนสโกให้พิจารณา ในหลังจากนี้อีก 10 อย่างนะครับคือ 10 อย่างเนี่ยจะประกอบไปด้วยมรดกทางวัฒนธรรมกัมพูชาที่สามารถจับต้องได้ประมาณ 7 อย่าง แล้วก็จะมีมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้อีก 3 อย่างนะครับแต่ที่น้าบอกว่าน้ายังไม่ตัดสินใจทำข่าวนี้ตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเพราะว่ามันมีสื่อจากประเทศเขมร รายงานเอาไว้ว่าจริงๆแล้วจะมีการยื่นเพิ่มเติมประมาณสัก 12 อย่างนะเพียงแต่รอแล้วรอเล่า ก็ยังไม่มีการเปิดเผยนะครับว่า 12 อย่างเนี่ยมันมีอะไรเพิ่มมาอีก 2 อย่าง ก็เอาเป็นว่าเอาเป็น 10 อย่างนี้ก่อนละกันที่ถูกรายงานออกมาจากก่อนหน้านี้นะครับโดยย้อนกลับไปในช่วงก่อนหน้านี้ประมาณวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมามันมีการเปิดประชุมของทางฝั่งรัฐบาลกัมพูเชียซึ่งก็นำโดยนายกรัฐมนตรีของพวกเขาฮุนมาเน็ตนั่นแหละโดยจัดการประชุมที่วัดมณีรัตน์จังหวัดโพธิสัตว์โดยจะเป็นการแถลงข่าวเกี่ยวกับว่าทางรัฐบาลเขมรจะมีการยื่นขอให้ทางยูเนสโกรับรองวัฒนธรรมของเขมรทั้ง 10 อย่างในหลังจากนี้ โดยมีการเปิดเผยว่าจะแบ่งออกเป็นวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ 3 อย่าง โดย 3 อย่างก็จะมีอย่างเช่นการแต่งกายแบบเขมรอันนี้คืออย่างที่ 1 นะครับอย่างที่ 2 ก็คือการทอผ้ากอม้าหรือว่าผ้าขาวม้าดั้งเดิมของเขมรนั่นเอง แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คือประเพณีสงกรานต์ซึ่งก็จะขอขึ้นร่วมกันเป็นเจ้าของกับประเทศไทยนั่นเอง 3 อย่างนี้จะอยู่ในหมวดมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ แล้วก็จะมีอีก 7 อย่างนะครับจะจัดอยู่ในหมวดของมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้ของมวลมนุษยชาติ จะเป็นสถานที่ซะเป็นส่วนใหญ่ได้แก่อดีตเรือนจำ M13 พิพิธภัณฑ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตวนสเลง แล้วก็มีศูนย์การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เจืองแอคด้วยนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าพวกเขาจะกล้าเอาสถานที่พวกนี้มาขอขึ้นกับยูเนสโกนะครับแล้วก็มีวัดบันท้ายชมา แล้วก็มีโบราณสถานภูเขาพนมอุดง แล้วก็มีปราสาท พันขันกำบงสวายแล้วก็มีวัดเบงโมเลียซึ่งก็เป็นสถานที่เดียวกันกับอุทยานเทือกเขาพนมกุเลน และนี่ก็คืออีก 7 สถานที่ที่ทางเขมรเตรียมที่จะขอยื่นทะเบียนกับยูเนสโกในหลังจากนี้ เพียงแต่สิ่งที่น่าจะมาพูดและเจาะประเด็นกับทุกๆคนหลักๆ ก็จะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมสงกรานต์นั่นแหละ เพราะอย่างที่รู้กันว่าสงกรานต์มันเป็นของไทยมาตั้งแต่โบราณนานมากแล้ว ส่วนสงกรานต์ของกัมพูชาเนี่ยจริงๆ พวกเขาเพิ่งจะมาเปลี่ยนชื่อเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้นะครับ ซึ่งทั่วโลกก็ทราบกันเป็นอย่างดีว่าถ้าหากเรา search คำว่าปีใหม่ของเขมรใน Google เราก็จะเจอคำว่าโจลឆ្នាំเขมรเป็นหลัก ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมรัฐบาลของฮุนมาเนตเนี่ยถึงได้มั่นใจว่าพวกเขามีคุณสมบัติมากเพียงพอที่จะขอยื่นคำว่าสงกรานต์กับยูเนสโก เอาตรงๆคำว่าสงกรานต์เนี่ยตั้งแต่ที่น้าเกิดมานะก็ได้ยินคำนี้มาตั้งแต่เกิดเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้น้าก็อายุ 40 ปีนะ คือเกิดมานะก็ได้ยินคำว่าสงกรานต์นี้ตั้งแต่เกิดอยู่แล้วนะครับ แล้วอยู่ดีๆทางกัมพูชาจะมาขอยื่นเป็นเจ้าของร่วมกับไทยซะอย่างนั้น ซึ่งก็คงจะต้องตามเกาะติดสถานการณ์กันต่อไปนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วทางยูเนสโกจะว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่น้าเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ายูเนสโกน่าจะปัดตกไปในทันที มันก็น่าจะเหมือนกับกรณีของขนมครก หรือว่าจะเป็นกรณีของขนมจีน ที่ทางเขมรเคยยื่นกับยูเนสโกไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ และยูเนสโกเนี่ยเขาก็ปัดตกในทันที พวกเขารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่กัมพูชายื่นมาเนี่ยมันเป็นสมบัติของประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตามถ้าในมุมมองของคนเขมรข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวที่ทำให้พวกเขารู้สึกกระปรี้กระเปร่าแล้วก็ตื่นเต้นกันทั้งบ้านทั้งเมือง เรียกได้ว่ากระแสรักชาติเนี่ยลุกฮือขึ้นมาทันที อันนี้คือสำหรับคนกัมพูชานะ ประมาณว่าพวกเขาก็มั่นใจเหมือนกันว่าถ้าหากมีการยื่นไปพวกเขาจะต้องได้ใช้คำว่าสงกรานต์มาใช้แน่นอน เพราะหลักๆ พวกเขามั่นใจว่าหลักฐานคำว่าสงกรานต์มีจารึกอยู่ที่กำแพงวัดอังกอร์ของพวกเขา ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้กำแพงวัดอังกอร์เนี่ยทำไมมันถึงได้มีประวัติศาสตร์เยอะแยะแกะสลักเต็มไปหมด ทีนี้เรามาส่องความคิดเห็นของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่มีการรายงานข่าวนี้ออกมาจากฮุนมาเน็ต พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกก็บอกว่าสมควรที่จะยื่นไปตั้งนานแล้ว เราควรที่จะเอาของเรากลับคืนมา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไหนๆก็ยื่นไปแล้วทำไมไม่ยื่นชุดพื้นเมืองของเราไปด้วยล่ะ รวมๆไปให้หมดเพราะชุดพื้นเมืองของเขมรนั้นสวยมาก คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสงกรานต์บ้านเขาก็มี ส่วนบ้านเราก็มีเช่นเดียวกัน มันอาจจะดูไม่ค่อยเกี่ยวกัน แต่เราก็มีวัฒนธรรมของเราที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน ก่อนหน้านี้เราอาจจะเป็นคนผิดที่ไม่ปกป้องสมบัติของพวกเรา แต่หลังจากนี้เราจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างของเรากลับคืนมา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าในฐานะที่ผมเป็นคนเขมรผมมีความสุขมากๆกับข่าวนี้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแล้วทำไมเพิ่งจะมาทำให้คนอื่นเขาเป็นเจ้าของไปก่อนทำไม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าควรที่จะเพิ่มเสื้อผ้าชุดแต่งกายของเขมรนางอัปสราและเสื้อผ้าพื้นเมืองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโอ้โหเพิ่งจะมาคิดได้เหรอทำไมชอบทำอะไรตามเขาคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอย่าลืมใส่หมากรุกเข้าไปเป็นกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าใส่รายละเอียดให้มากกว่าไทยเรามีหลักฐานที่ดีและเชื่อถือได้ซึ่งก็ถูกสลักเอาไว้บนกำแพงวัดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสงกรานต์ผมเห็นด้วยผ้าพันคอผมเห็นด้วยและงานเรือเราควรจะใส่เข้าไปแต่สิ่งที่ไม่เห็นด้วยอย่างเช่นพวกคุกพวกอะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ดีสำหรับเขมรเรื่องพวกนี้ไม่ควรที่จะไปขอขึ้นกับยูเนสโกคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าก่อนที่ไทยจะขอขึ้นสงกรานต์กับยูเนสโกทำไมเราถึงไม่คิดจะทำ ต้องรอให้เขาทำก่อนเราถึงเพิ่งจะคิดได้จะมีความเป็นไปได้มากหรือน้อยแค่ไหนที่ยูเนสโกจะอนุญาตให้2ประเทศเป็นเจ้าของวัฒนธรรมร่วมกันในตอนนี้ประเทศไทยโด่งดังมากๆเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ไม่ว่าจะเป็นกางเกงช้างซึ่งหลักๆก็คัดลอกมาจากกางเกงกูปรีของเขมรพวกเขามักจะนำเราไป1ก้าวเสมอจากที่เราเคยเป็นผู้นำในตอนนี้เรากลายเป็นผู้ตามคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไหนๆก็ขอขึ้นกับยูเนสโกแล้วฝากเรื่องอักษรเขมรแล้วก็ตัวเลขเขมรด้วย เดี๋ยวคนไทยจะเอาของเราไปอีก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฮะผมได้ยินไม่ผิดใช่ไหมจะขอขึ้นยูเนสโกเกี่ยวกับคุกโตนสเลนเนี่ยนะ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารีบขอขึ้นทะเบียนเร็วๆเดี๋ยวข้างบ้านก็จะเอาของเราไปหมดคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสนับสนุนแนวคิดนี้ถึงจะตามพวกเขาแต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย หลักๆก็คอมเมนต์ของคนเขมรกันไปฟังประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็คนเขมรประมาณสัก 95% เลยนะครับที่เห็นด้วยว่าควรแล้วที่จะเอาประเพณีสงกรานต์ไปขอขึ้นทะเบียนเป็นเจ้าของร่วมกับไทยซะอย่างนั้น ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมพวกเขาถึงได้มั่นอกมั่นใจซะเหลือเกินว่าเป็นเจ้าของคำว่าสงกรานต์ทั้งที่จริงแล้วพวกเขาเนี่ยก็เพิ่งจะเปลี่ยนมาเล่นสงกรานต์กันเมื่อไม่กี่ปีนี้เองนะครับอันนี้นะก็งงๆกับตรรกะของพวกเขาเหมือนกันนะส่วนบางคนประมาณสัก 5% ก็จะมีไม่เห็นด้วยบ้างแต่จะไม่เห็นด้วยกับประเด็นที่ว่าเอาพวกคุกโตนสเลนไปขอขึ้นกับยูเนสโกอะไรประมาณนี้ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ไม่น่าจดจำสักเท่าไหร่ดันเอาไปขอขึ้นทะเบียนกับยูเนสโกเป็นมรดกโลกซะอย่างนั้นก็ไม่เข้าใจกับแนวคิดของพวกเขาเหมือนกันนะครับแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ยังไงก็คอมเมนต์บอกความรู้สึกให้น่าทราบแบบสุภาพชนหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของน้าหัวงอกแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดตุ่มไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับน้าในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปในทุกๆวันด้วยนะจ๊ะใครกดแล้วก็กราบขอบพระแคมากและสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขอลากันเลยกันละกันขออนุญาตยกสองมือขึ้นมาวางไว้บนหัวคิ้วและกล่าวคำว่าสวีดัสและสวัสดีครับ